บัว เดี๋ยว EP พูด เล่าความหลัง เมื่อครั้งยังเด็ก ในคลิปนี้นะ จะมาเล่าความหลัง ของช้างเชือกหนึ่ง ที่มีชื่อว่าพลายไพฑูรย์ ไพฑูรย์ก็คือลูกของเจลำพูนนะครับ ตอนนี้ไพฑูรย์เป็นเด็กอะไพฑูรย์น่ารักมากน่าแบบว่า ตัวนี่แบบเหมือนดาวอะ ตัวตันๆคอใหญ่ๆจมูกโด่งๆนะครับ ไพฑูรย์ เขาเกิดวันที่14หรือ17นี่แหละจำไม่ได้14หรือ17กรกฎาคมห่างจาก ชื่นใจประมาณสักเดือนกว่าๆนะ เพราะว่าชื่นใจเกิดวันที่8นะครับ อาการของ ไพฑูรย์ ลำพูนอะตอนนั้นมีตาเขียว ที่แกเลี้ยงลำพูนอยู่ ครับ นมลำพูนใหญ่มาก นมเขาใหญ่มากนมแม่เขาอะ วันที่14หรือ17นี่แหละกรกฎาคม ก่อนหน้านั้นสักวันสองวัน เจ๊ลำพูนเขานอนครับ ขึ้นไปบนสวนแล้ว เขานอน ยังไงนอนเจ็บท้องแบบนอนไปเลยอะ นอน เจ็บท้องนอนกระวนกระวาย เราเลยสันนิษฐานว่าเขาน่าจะออกลูก เลยบอกทางผู้จัดการว่าช้างจะออกลูก เอาช้างกลับมาที่บ้านนะครับทำเต็นท์ไว้รอละ รอเสร็จ ผูกขาอีก ผูกขาเจ๊ลำพูนอยู่3วันนะครับ กางขาออกเลย4ขาครับผูกไว้ ช่วงนั้นก็เป็นตอนกลางคืนอีก ตูดเจ๊ลำพูนเริ่มนูนนะครับเพราะว่าลูกดันออกมา ตูดเจ๊ลำพูนเริ่มนูนออกมาปุ๊บ ไพฑูรย์ออกมา เหมือนเดิมครับ แม่เหยียบอีกโอ้โห เหยียบเลยหัวไปนิดนึง ผมอะ พระเอกของเรื่องไงเลย ขี่ม้าขาว ควบม้าไปครึบครึบครึบไม่ใช่นะครับ วิ่งไปใส่กางเกงขาวนะครับพูดผิด วิ่งไปใส่กางเกงขาวถอดเสื้อเหมือนเดิมครับแล้วก็พระเหมือนเดิม ขี่ไปปุ๊บ ไม่ใช่ขี่เดินไปปุ๊บดึง ขา ไพฑูรย์ออกมาแม่เขาก็เตะสวนออกมา ป๊าบเกือบโดนฮะ โอ้อันนี้ แม่เขาเตะก็ไม่โดนนะครับเหมือนเดิมครับ style เดิม ดึงออกมาเสร็จ เอาผ้าครับเช็ดตัวนะครับเช็ดจมูก อะไรวะ เช็ดจมูกแล้วก็สะบัดงวง สะบัดงวงปั๊บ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 นะครับ แล้วก็ดูว่าลูกช้างหายใจไหม เสร็จดูอวัยวะเพศ เอ้ยได้บักเทิกบักเทิกได้ลูกไส้ได้ลูกไส้ นะ ไอเราก็ดีใจว่า ได้ลูกชายได้ลูกช้าง เช็ดตัวเสร็จผูกรับขวัญนะครับ คุณตาก็ผูกรับขวัญยังไม่มีชื่อตอนนั้น ผูกรับขวัญเสร็จ แล้วก็เอาเชือกมารัดตัวเหมือนวิ่งเลย เอาเชือกมารัดตัวใส่มือแล้วก็จูง พาช้างเดินต่อแตะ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 สลับกัน มีผมมีคุณตามีคนเลี้ยง มีหลายๆคนสลับกันนะครับ สลับกันในการพาช้างเดิน พอช้างเริ่มเดินเสร็จเริ่มพาเข้าไปหาแม่ พาเข้าไปหาแม่ว่าเจลำพูนอ่ะจะรับลูกไหมฮะ เจลำพูนก็ดมลูกก่อน เขาดมลูก เขาก็ร้อง นะเอ้ยลูกกูตัวนี้ลูกกูตัวนี้ จะว่าประมาณนี้นะ โอ้ยลูกฉันลูกฉันอะไรอย่างงี้นะร้องเรียกลูก แล้วก็เอาลูกไปกินนม พยายามให้ปากเขาน่ะโดนนมมากที่สุดพอลูกเขากินนม ไม่ได้เขาก็ร้อง ร้องเสร็จแม่ก็กระวนกระวายครับจะเป็นจะตายเจ๊ลำพูนอ่ะ ร้องกับลูกอยู่อย่างนั้นนะครับประมาณหลายชั่วโมงอยู่ พอเขาเริ่มกินเองได้เราก็เริ่มปล่อยให้เขาไปกินแต่เราก็ไม่อยู่ห่างช้างนะ เราอยู่ใกล้ช้างไม่ปล่อยให้ช้างไปกลัวอันตรายไงกลัวแบบ เผลอๆแม่เหยียบยังไม่ไว้ใจแม่ เริ่มกินนมเป็นเสร็จ เราก็เริ่มไล่ข้างนอก จากข้างนอก เริ่มไล่เข้ามาในบ้าน เอามาอยู่ในบ้านบ้านอย่างเงี้ยเนี่ยบ้านของน้องดาวอ่ะ ตอนออกอย่างนี้นะออกอยู่ตรง อย่างเงี้ยเหมือนกับเป็นที่อย่างเงี้ย พอเริ่มไล่เหมือนน้องดาวเลย ใครดูคลิป น้องดาวอ่ะจะค่อยๆไล่เข้าไปในบ้านนะครับ พอไล่เข้าไปในบ้านเสร็จ ก็จะมีไอ้ชื่นที่มัน อะไรอ่ะ ที่มันแข็งแรงแล้วอ่ะวิ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดวิ่งอ้อมนะครับเอ้ยได้น้องใหม่ได้น้องใหม่ละ <laughs> รอฟังแต่ก็ไม่ออกเฉยๆฮะ พอเข้าไปในคอกปุ๊บ เราก็ทำรั้วกั้นคอก แรกๆอ่ะลูกช้างเขาจะไม่ดื้อครับเขาจะยืนคอตก นะยืนคอตก แล้วกินนมแล้วก็นอน อยู่อย่างนี้แหละ กินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอนอยู่อย่างนี้แหละ ถ้าประมาณสัก เดือนหนึ่งเนี่ยลูกช้างจะเริ่มดื้อนะครับ พอเดือนหนึ่งเริ่มดื้อ เริ่มกินนม กินนมเสร็จก็อ้วนครับทีนี้โอ้โห เริ่มอ้วน คิดภาพดูนะครับช้างสองเชือกผูกติดกัน ลงติดกันไอ้ชื่นไอ้ไพฑูรย์ ผมนั้นมีความสุขมากผมก็นั่งดูช้างผมทั้งวันอย่างนั้นแหละ ภายในระยะเวลา3 เดือน ควานช้างก็ลาออกอีกนะ เพราะว่า เขาอยู่ไม่ได้นะครับ3 เดือนแล้ว เงินทิปก็ไม่ได้นะครับเงินเดือนเขาก็ประมาณแค่ 5,000 นะครับ ตอนนั้นเงินเดือนช้างเราแค่หมื่นหนึ่งนะ เงินเดือน 5,000 เขาก็อยู่ไม่ได้ครับ เขาก็เลยขอลาออก ทีนี้บักเสือซวยแล้วพี่น้อง โอ้โหดูช้างคนเดียว4 เชือกไม่อยากจะโม้ครับ ไม่อยากจะโม้แหละ ไม่ค่อยจะเก่งแล้วโอ้โหดู บัวบาน ดูช้างคนเดียว4 เชือกครับ แต่มันก็ไม่ได้ดูอะไรมากหรอก ไปเกี่ยวหญ้า ตื่นประมาณ ตี 5ไปเกี่ยวหญ้าเหมือนเดิมครับ เขาจะให้ฉายาผมว่าเสือเกาะกลาง เพราะอะไรรู้ไหมฮะ ผมอะชอบไปเกี่ยวหญ้าอยู่เกาะกลางถนนนะ ไม่มีใครกล้าไปเหมือนผมเขากลัวเวลารถวิ่งผ่านบุ้มบัมบุ้มบัมบุ้มบัม ผมนี่จองเลยครับเกาะกลางเนี่ยเส้นนี้นี่ของผมเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ผมเป็นผู้ สัมปทาน เกาะกลาง <laughs> ไม่เหนื่อยครับเลี้ยงช้างสบาย ทีนี้เริ่ม เอาช้าง ไปเดินนะครับเริ่มเอาช้างไปเดิน ก่อนที่จะเอาช้างไปเดินเราเริ่มผูกช้างก่อน สมัยก่อนเราจะไม่ผูกช้างเลยจะไม่ผูกช้างเลยคือจะไม่ผูกช้างเด็กจะให้ช้างเด็กวิ่งเล่นจนอายุปีหนึ่ง มันมีปัญหาตรงที่ มันจับไม่ได้นะครับถ้าเราจะหย่านมเลยอ่ะ ถ้าเราจะหย่านมเลยเราเอาอะไรมาใส่ขาเขาอ่ะ เขาจะดิ้นแรงดิ้นแรงทำให้ขาเขาเนี่ยเป็นแผลครับ เป็นแผลเวอะหวะอะไรอย่างนี้เลยแหละ ถ้าเราแบบเหมือนเราไม่เคยใส่โซ่เนาะ แล้ววันหนึ่งเรามาใส่โซ่อย่างเงี้ยเราก็ต้องดิ้นสิ ดิ้นเพื่อเราจะหลุดแต่ถ้าเราใส่ตั้งแต่เด็กๆเห็นมิ่งไหม เขาจะเริ่มใส่ผูกบ้างไม่ผูกบ้างนะครับเพื่อเวลาหย่านมแล้วอ่ะ จะได้ไม่ ต้องดิ้นแรงให้รู้ว่าอ๋ออันนี้มันคือโซ่นะ ขี่ม้าขาวไง นั่นแหละ ได้ยินเสียงลมไหมจะใส่ไมค์ให้ถ้าได้ยินเสียงลมอ่ะ ไพฑูรย์ออกมา ได้เดือน2เดือนผมก็เริ่มพาฝึกพาเดินอ่ะ ก็มีผมกับคุณตาฮะ หมอกำลังโมอยู่ ก็มีผมกับคุณตาช่วยกันนะ คุณตาก็ผูกเชือก รัดคอลูกช้างไว้ใช่ไหม ผม ก็ขี่เจ๊แล้วก็มัดคอ เดินไปด้วยกัน วันนี้เดินลูกช้างอ่ะ วันแรกดึงแม่แล้วเจ๊ไพบูลย์อ่ะตามใจลูก ไอ้ชื่นวิ่งก็วิ่งไปกับไอ้ชื่นนะครับคุณตาก็รัดกัน เกาะกันอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็ ผลักลูกไอ้ชื่นไว้ เดินอ้อมบ้านก่อนตอนแรกเดินอ้อมบ้านพอเริ่มแข็งเริ่มแข็งเริ่มแข็งก็เปลี่ยนนะระหว่างไพฑูรย์ เอ้ยลืมเลย ชื่อไพฑูรย์ ชื่อไพฑูรย์อ่ะ ผมก็เป็นคนตั้งนะครับ ชื่อไพฑูรย์ ผมก็ดูตำราตอนแรกผมอยากให้ไพบูลย์อ่ะอยากให้ชื่อเป็นตัวผู้ เพราะว่าไอ้ชื่อน่ะอยากได้พันธุ์ของเจ๊ไว้เจ๊อ่ะ เขาสวยไงถ้าได้กับพายเบิร์ดน่าจะหล่อน่าดู ตอนแรกจะให้ชื่อว่า ไพฑูรย์ลูกไพบูลย์นะครับ แต่ไพฑูรย์มาเกิดกับลำพูน เลยให้ ชื่อว่าไพฑูรย์คุณตาก็ชอบชื่อนี้ก็เลยเอา ผมก็เป็นคนตั้งทั้งสองชื่อ ทีนี้ พอเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าไอ้บัวมันเกิดตอนไหน ผมเลี้ยงช้าง4เชือกอะคนเดียวมาประมาณทั้งหมด8เดือนนะครับก่อนที่ผมจะมาเรียน หาคนเลี้ยงไม่ประมาณว่าคุณตาก็ไม่อยากจ้างคนเลี้ยงแล้วช่วงนั้นคุณตาแข็งแรงอยู่ พอได้3เดือนช้างโอ้โห โอ้ยโม่หลาย โม่หลายจนไม่กระสั้นน็อกพี่น้อง เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน โมเยอะเหลือเกิน กล้องยังไม่ทน MC บอก อะไรเนี่ย เอ้า ทำไมชาร์จไม่เข้าอ่ะ โอ้โห อ่ะ ครับพอเราฝึกช้างเดินได้ใช่ไหมโดยสัญญาแล้วเขาให้เราอยู่บ้านนะ3 เดือนครับ พอ3 เดือนเสร็จเราต้องเอาช้างไปทำงานนะโดยที่เขายังจ่ายเงินเดือนอยู่3 เดือนเรา ผมก็ฝึกช้างเดินขึ้นเดินลงระหว่างสวนนงนุชเสร็จแล้ว เรื่องมันอยู่ตรงที่ว่า คุณตาแกแก่แล้ว แกไม่สามารถไปเกี่ยวหญ้าได้ แล้วเราจะแก้ปัญหายังไงนะฮะผมเลย ต้องตั้งเวลาปลุกตลอดเลยว่า ตี 3:15 น.เนี่ยผมจะตื่นนะครับ โอ้โหคนอะไรเก่งจังเลย ตี 3:15 น.ตื่นปุ๊บ ลงไปข้างล่าง กวาดขี้ช้างครับกวาดของไอ้ชื่นกวาดของเจ๊กวาดของไพฑูรย์ กวาดของลำพูน พอกวาดเสร็จ ครับเอาสับปะรดใส่รถใส เอาสับปะรดใส่รถใส ไว้เอารถใสไปไว้กับ รถมอไซค์ เพื่อที่จะ ล่อไอ้สองแม่ลูกเนี่ยให้วิ่งตามผมเนี่ยผมต้องทำยังไง เพราะระหว่างข้างทางเนี่ย มันมี ไอ้เวิร์ดบอกหยุดโม้ได้แล้ว เพราะระหว่าง เอารถเปียบนี่หว่า รถเปียบไม่เจียวนะครับ โอ้รถเปียบผม โอ้บัวบานประท้วงแล้ว เอาไปเสียไปให้เสียไปแน่แล้วโม่ลาย เอาเราไปแน่แล้วโม่ลายวะเนี่ย เอา บัวรำคาญพ่อครับมันบอกพ่อเล่านานเกิน อ่ะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวให้บัวบานนิ่งๆก่อน เอาละครับทีนี้ ประมาณช่วงสักตี 4แหละ ก็จะผูก ชื่นใจ ใส่คอเจ๊ไพบูลย์นะครับ พอปลดเสร็จปุ๊บผมจะรีบวิ่งไปที่รถมอไซค์ แล้วก็ขี่มอไซค์น่ะ ฟื้นนำหน้าไอ้ชื่น ไอ้ชื่นก็จะเหมือนไอ้มิ่งเลย มันจะวิ่งตามมอไซค์นะครับแล้วเจ๊ก็จะวิ่งตามลูก วิ่งตามกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆระยะทางประมาณ1กิโลหรือว่า1กิโลกว่าๆน่ะ วิ่งตามมอไซค์ผมน่ะปึ๊บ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 ผมก็ขี่แล้วก็เบรก เวลาเจ๊ จะถึงหรือว่าชื่นจะถึงผมก็จะบีดให้เจ๊วิ่งตามมาอีก จนถึงที่ทำงานครับพอถึงที่ทำงานเสร็จก็ผูก ไอ้ชื่นแล้วก็ ผูกแม่ ผูกไอ้ชื่นแล้วก็ผูกแม่เอาสับปะรดนั้นให้ ช้างกินนะครับ ขี่รถกลับมา หาไพฑูรย์อีกนะครับ เอาสับปะรดไว้ที่รถใสเอารถใสไปไว้ที่มอไซค์ เอาไอ้ไพฑูรย์ผูกกับแม่ มัดคอ พอปลดเจ๊ลำพูน ปุ๊บไอ้ไพฑูรย์ก็วิ่งตามมอไซค์ผมอีกนะฮะแล้วก็วิ่งตามกันมา หองยังไง กินไปกินไปวันนี้ ขึ้นไปใช่ไหมฮะพอขึ้นไปถึงที่ทำงานเสร็จปุ๊บ ก็ ล้างอีกล้างทั้งเจ๊ลำพูน อีกเสร็จปุ๊บเอาสับปะรดให้เจ๊ลำพูนอีก ผมจะเสร็จประมาณน่าจะไม่เกิน ตี 5:50 หรืออย่างช้าก็6 โมงครับ พอ6 โมง ผมก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กับรถใสคันหนึ่ง แล้วก็ร้องเพลง ไปถึงป่าหญ้า นะ ไปถึงป่าหญ้าก็คือเกาะกลางของผมนั่นแหละผมก็จะเกี่ยวหญ้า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 รีบเกี่ยวครับเกี่ยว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  เกี่ยวได้ประมาณรถใสหนึ่ง ก็จะขี่รถขึ้นมา เอาหญ้ามาไว้ แล้วก็หอบให้เจ๊ลำพูนหอบให้เจ๊ไพบูลย์แล้วก็ขี่รถกลับมาอาบน้ำประมาณไม่เกิน8 โมงครับผมก็จะนอนทีนี้ นอน ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง ก็จะ9 โมง ครึ่งพอดีผมก็จะตื่น ไป ทำงานของผมนะ เอาช้างไปรับแขกหรือไปแสดง คุณตาเนี่ยคุณตา ตอนนั้นไม่มีคนเลี้ยงเนี่ย คุณตาก็แก่แล้วคุณตาจะตื่นมาอาบน้ำแต่งตัว ไปดูช้างแทนผมประมาณ ตอนที่ผมนอนคุณตาจะไปดูนะครับ พอตกมาตอนเย็นก็ขี่เจ๊มาผูกแล้วคุณตาก็ได้ขี่ชื่นใจกับแม่เขามาผูกไว้นี่ ก็เป็นอันว่า จบเรื่องการทำงาน ทุกวันของผมนะผมจะตื่น ไป ทำความสะอาดช้าง4เชือกทุกวันไปเกี่ยวหญ้าเผื่อช้างทั้ง4เชือกทุกวันนะครับ แล้วก็จะกวาดขี้ช้างทุกวันเพราะว่าช่วงนั้นคุณตาทำงานเองกับผม2คน จน ไอ้ชื่นอ่ะมันได้8เดือน ชื่นก็เล่าไปได้8เดือนอ่ะ เราก็ ตอนนั้นไอ้ชื่นอายุแค่8เดือนนะ สังเกตเห็นว่าเจ๊ไผ่เนี่ย มีน้ำเมือกไหลออกมานะ เจ๊ไผ่มีน้ำเมือกไหลออกมา คุณตาก็เลยคิดว่าเบิร์ดเดินผ่านพอดี เลยบอกจัดให้หน่อยสักดอกหนึ่ง2ดอก3ดอกช่วงนั้น จัดให้เจ๊ประมาณ3วันนะครับ ไอ้ชื่นก็อยู่ข้างๆนะไอ้ชื่นก็อยู่ข้างๆนี่แหละ ผูกไอ้ชื่นไว้ข้าง พ่อแม่เขาก็ทำการผสมพันธุ์กัน แค่3ดอกครับ ก็ ตั้งท้องไอ้บัว นี่ครับไอ้ตัวนี้แหละ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังอันนี้20นาทีละคลิปหน้าเนี่ยไอ้บัวเกิดแน่ครับคลิปหน้า